มีถุงห่อ
อุ้ย เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ย
ตอนอื้อไปอื้อไปอื้อไป
อื้อไป
อื้อไป เตรียมได้จ่ายเงินให้หลาน ตอนเก็บส้มแป้นเลย
ชมแมน
ตอนขึ้นมา
อะไรเหยื่อนะ
ฮะ
ไม่จะไปเอาเหยื่อตกมาไงมาซื้อที่ตู้ไหนอ่ะ
ตู้ตรงตู้ไหนก็ได้ทุกตู้เลยค่ะ
ค่าเข็มขัดนะ เจอกันแลบเลยเจอกันแลบเลย
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
ตาโบมีภารกิจให้ทำ
พักกันดิ
เอาไปยังหวานเลยสภาพเลยสภาพ เฮ้ยกูลืมออกวะกูลืมออกเวรว่ะ พี่พาออกเวรยัง
ยัง ไปเหอะเราไม่ได้
ไปเลยไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พักกระดิบ พักกระดิบ
ธงแดงธงแดง
ยังเหลือ7 คนละ
ใครถึงช้าสุดจ่ายค่าปรับเองนะ ตำรวจเหลือ7เหรอครับพี่
ตะโบ
ใช่
อะไรอ่ะ
อาวุธเขาแรงนะเขามีปืนด้วย
อะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ ขนลุก ใครอ่ะพี่ใครอ่ะนั่งข้างๆหนูอ่ะ พี่ใครเนี่ย
เขาพาผมมาครับเปลี่ยนชุดอยู่อ่ะ
ทำไมมันมีคนออกมาจากเลดวิวอ่ะ เอาเข้ามาเก็บไอ้นี่หรือเปล่า มาเก็บของ
ออกมาไกลจากเมืองจังเลยครับ
พามา ไอ้นี่หน่อยครับ แล้วเป็นอะไรตาย หมอน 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 ชุบพี่พาหน่อยพี่พาตาย
ตาตาย ตาตาย
โอ้ย
ตาตาย
แจ้งแล้วแจ้งแล้วรีบมาตอนเนี้ยสภา ความเร็วเป็นศูนย์ตอนเนี้ย
เริ่มเลย
แล้วทำไมกูตายอ่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ ป้ายังไม่ได้กินข้าวหนูอยู่
หืม
หนูอยู่หนูยังไม่ได้กินข้าว
หนูยังไม่ได้กินข้าวหนูกินข้าวยังอ่ะกินข้าวก่อน
หนูอยู่
ใครเนี่ย
ฮะ
ผม
ไม่รู้พี่พามา
ครับชื่อเรคคอร์ด
เหยื่ออีกคนนึง
เขาพาผมมาผมก็ไม่รู้อ่ะ
โชคดีนะพ่อหนุ่ม
อะไรอ่ะ
เรคคอร์ดมาเลย
มนต์แห่งจันทรา
โอ้โห
ทำไมซ่อน
จันทราโอ้โหแล้วดูหัวหน้าคุณแต่งตัวเอา
เขาไม่ซ่อน
โอ้โห
เขากล้ามใหญ่เลยคนนี้
มาเร็ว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 สภาเร็วใครยังไม่มาถึงอ่ะเข้าทางไหนวะ
ขอบคุณ 50ดาว
ไม่ใช่
เนี่ยแล้วตอรอเขาได้เปรียบนะเพราะว่าเขาเคยเล่นที่นี่มาก่อนเราไม่เคยนะ
รู้รู้รู้
มันทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูต้องตาย หนูต้องสลบ เอ้ยมึงวิ่งมาอันเดียวกันก่อนได้ไหมเนี่ยสภาตอนเนี้ย <laughs> ข้างในข้างในเข้ามาเร็ว
ทำไมอ่ะทำไมเป็นหนูอ่ะ
ตื้อกูมีถุงห่อป่ะ
มี
มึงจะพูดในวอลทำไม
อ่ะโทษที
มีอันเดียว
อันไหนว่ามันจะมีลิฟต์อันนึงที่เปิดได้อะต้องเอาไว้ในลิฟต์อันนั้น
ในสุดเลยในสุดเลย
ในบนเหรอ
ลิฟต์ในสุดใช่
ไม่ใช่อันนี้
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ว่ะ
นู่นซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ทางนี้
สีแดงด้วย
ไม่ใช่ นี่เอออันที่หมอนไปนี่
พวกนี้ใครเนี่ยทำไมหนูต้องตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าหนูใกล้ถึงเวลาหนูบอกตะโกนบอกป้านะเข้าใจไหม
คนได้ยิน
รู้ตัวไหมเนี่ย ว่าต้องทำอะไร ไม่ใช่อันนี้
ไม่ได้
พามาเที่ยว
เดี๋ยวนี่อันนี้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 
เราไปยืนกี้กี้กันนะด้านหน้า
อ่ะนะอีกคนนึงอ่ะเหยื่ออีกคนนึงอ่ะโอเค
ไม่ใช่นี่
นี่ครับรบกวนถอด
ใครมีมีดใครมีมีด
เออจริงว่ะลืม
ผมมี
ใครมีถุงห่ออ่ะ
อุ้ย เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ย
ตอนอื้อไปอื้อไปอื้อไป
อื้อไป
อื้อไป เตรียมได้จ่ายเงินให้หลานเลยตะโบ อาห่อกดเคสเลยกดเคสเลย
จีเดี๋ยวนี้
ห่อใครอ่ะ มีถุงเดียว
ห่อเลยใครก็ได้ครับห่อไปเลย
ไอ้ตอน
ห่อนี้ก็ได้ห่อนี้ก็ได้เพราะว่าไอ้ซอสมีอาวุธไอ้นักข่าวไม่มีอาวุธใช่ไหม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไอ้ซอสมันมีอาวุธ
ต้องแบกมาก่อนปะวะ
ได้แบกก่อน เอา เตรียมยัดเพนแจกเพนแจกเอดียังสภาแจกเพนแจกเอดียัง